เจาะสเปครายละเอียด LANDCRUISER FJ รุ่นใหม่ เอส ยู วี ทรงกล่องสไตล์ boxy แข็งแกร่งดุดัน ไม่แพ้เอกลักษณ์ Land Cruiser รุ่นพี่ตระกูล สองห้าศูนย์ และ Land Cruiser สามร้อย เสริมทัพรถ เอส ยู วี ราคาประหยัดประมาณล้านต้นๆ จัดสเปคเครื่องยนต์ที่ยกมาจากกระบะไฮลักซ์รีโวและ Fortuner มีให้เลือกทั้งเบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร Dual วี วี ที ไอ หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้า และดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบตระกูล จี ดี พลังแรง สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โดยจะจำหน่ายเฉพาะเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร ไปก่อนเป็นที่แรกหลังจากที่สื่อญี่ปุ่นอัปเดตถึงแผนการเปิดตัวที่ถูกเลื่อนออกไปเป็นช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบหก แทน LANDCRUISER FJ เอส ยู วี ทรงกล่องถือว่านำเสนอจุดเด่นสมรรถนะในแบบออฟโรดที่ครบเครื่องยิ่งขึ้น สำหรับ LANDCRUISER FJ ก็เริ่มมีภาพหลุด render ต่างๆของรถรุ่นนี้ แม้แต่ภาพสิทธิบัตรที่คาดว่ามันจะเป็น เอส ยู วี รุ่นใหม่ของ โตโยต้า ออกมาจำหน่ายในประเทศไทย จนทำให้กระแสของ ห้าร้อย ดี กลับมาพูดถึงอีกครั้งโดยดีไซน์รูปโฉมด้านหน้าถอดแบบมาจาก Land Cruiser สี่สิบ รุ่น โบราณกาลผสมผสานกับ Suzuki Jimny และ Land Rover Defender เข้าไป และจะมาพร้อมกับเสาหลังคารูปตัว C แบบทรงกล่อง พร้อมติดตั้งยางอะไหล่ห้อยท้ายรถเสริมบุคลิก และเอกลักษณ์รถรุ่นนี้ให้ดูวินเทจเท่ๆในแบบสไตล์รถทรงกล่องได้อย่างลงตัว Land Cruiser เอฟ เจ ถูกจัดวางให้เป็นรถ เอส ยู วี สมรรถนะสูงที่กระทัดรัดและมีความคล่องตัวสูง โดยสำหรับเอกลักษณ์ของ Land Cruiser นั้นจะใช้โครงสร้างแชสซีแบบขั้นบันได หรือ Ladder Frame และวางตำแหน่งเครื่องยนต์ แบบเยื้องหลังเพลาหน้า และมีคุณสมบัติระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ สำหรับสภาพถนนแบบออฟโรดที่ครบครันที่ Land Cruiser เอฟ เจ พยายามสร้างรถรุ่นใหม่ออกมาเฉพาะ เพื่อเพิ่มความสามารถของสมรรถนะการขับขี่ในราคาที่คุ้มค่ายิ่งขึ้น สำหรับ Land Cruiser เอฟ เจ เอส ยู วี รุ่นใหม่จะมีมิติตัวรถประมาณการ มีดังนี้ ความยาว สี่พันสี่ร้อยสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และความยาวของฐานล้อ สองพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ถือว่าฐานล้อจะสั้นลงกว่า Fortuner อีกเล็กน้อย สามารถลุยน้ำได้สูงสุด โดยไม่ดับเครื่องยนต์ เจ็ดร้อย มิลลิเมตร มุมไต่ สามสิบสาม องศามุมจาก ยี่สิบสาม องศา และมุมใต้ท้องรถ ยี่สิบหก องศา ติดตั้งระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time เครื่องยนต์ของ Land Cruiser เอฟ เจ จากแต่เดิมที่จะมีให้เลือกถึง สอง รุ่น ทั้งเครื่องยนต์เบนซิน ที่จะจำหน่ายก่อนใครเป็นครั้งแรกในโลก เป็นเบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตรรหัส สอง ที อาร์ เอฟ อี สองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้าที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที และเครื่องยนต์ดีเซลรุ่น จี ดี จาก Hilux Revo และ Fortuner ขนาด สองจุดแปด ลิตร ดีเซลเทอร์โบ ขนาด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี พร้อมเทอร์โบแปรผันแบบ วี เอ็น Turbo ให้พลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าที่ สามพัน ถึง สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อม Sequential Shift โดยวางรากฐานให้ LANDCRUISER FJ รุ่นนี้ถูกผลิตและประกอบจากโรงงานโตโยต้าบ้านโพ เป็นที่หลักของการผลิตรถที่เป็นรถแบบ Body on Frame สำหรับรถกระบะและรถอเนกประสงค์ พี พี วี โดยจะผลิตเพื่อวางจำหน่ายในไทย และส่งออกไปยังต่างประเทศทั่วโลก เพื่อวางให้เป็นรถ เอส ยู วี สำหรับตลาด global สำหรับ เอส ยู วี โครงการ ห้าร้อย ดี ถือว่าเป็นการสร้างรถรุ่นใหม่ออกมาอีกหนึ่งรุ่น โดยใช้โครงสร้างแบบเดียวกับ Toyota Fortuner มาขยายฐานล้อให้สั้นลง และเล็กกว่า Fortuner อีกเล็กน้อย สำหรับกำหนดการเปิดตัวแรกๆเดิมที จะเปิดตัวครั้งแรกที่ไทย และญี่ปุ่นในช่วงปลายปีนี้ แต่ล่าสุดจาก Bestcar Update ถึง LANDCRUISER FJ อีกครั้งว่าจะเปิดตัวในช่วงไตรมาสหนึ่งถึงไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบหก นี้ที่ญี่ปุ่น ส่วนสำหรับในไทยรอลุ้นว่าจะเลื่อนเปิดตัวตามทางฝั่งญี่ปุ่นหรือไม่ ก็ต้องจับตาต่อไปในภายหลังนี่คือทั้งหมดของการอัปเดตรถรุ่นใหม่ของ โตโยต้า ที่กำลังจะเปิดตัวในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ คิดเห็นอย่างไร ลองเม้นพูดคุยกัน และอย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนจากช่องเราด้วยค่ะ